กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนพดล อินนา สมาชิกวุฒิสภา กับผมขออนุญาต รายงานสถานการณ์ ความปลอดภัยของการใช้อาคารวุฒิสภาแห่งนี้ ให้ท่านประธาน และท่านสมาชิกวุฒิสภา ทราบดังต่อไปนี้ครับ แต่ก่อนอื่น กับผมต้องขออนุญาตท่านประธาน สวมหมวกนิรภัย และเสื้อสะท้อนแสง เพื่อให้เป็นตัวอย่าง ให้เพื่อนสมาชิกและข้าราชการในห้องประชุมนี้ได้เห็นว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ท่านจะปฏิบัติอย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด ตามมาตราริกเตอร์ โดยมีจุดกำเนิดที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และส่งผลกระทบถึงหลายประเทศหลายจังหวัด รวมถึงประเทศไทย โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา กับผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่อยู่ใน สภาแห่งนี้ในอาคารของสภา เมื่อเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น ของวันศุกร์นั้นกับผมกำลังเตรียม ที่จะประชุมร่วมกับท่านประธานรัฐสภาคือท่านอาจารย์วันนอร์ ที่ห้อง ซี เอ สามศูนย์แปด อาคารฝั่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขณะนั้นก็มี แผ่นดินไหวเกิดขึ้นและเจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกเวียนหัวจะเป็นลม ผมเองในฐานะที่ เป็นวิศวกรอยู่ด้วย ก็จะรู้สึกเร็วกว่าคนอื่น ก็เลยบอกว่านี่คือแผ่นดินไหว ไม่ใช่ คนที่จะมาเวียนหัวหรือจะเป็นลมเนี่ยนะครับก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ในห้องนั้นทั้งหมดให้วิ่งตามผมมา แต่สิ่งหนึ่งที่ เอ่อ เป็นข้อกังวลก็คือว่า ผมเองผมอยู่ในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาก็คุ้นเคยกับพื้นที่นี้แต่ก็ไม่เคยไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎร พอวิ่งลงมาเนี่ยครับก็ไม่รู้ว่าประตูหนีไฟที่ใกล้ที่สุดมันอยู่ตรงไหน เพราะเราต้องออกทางนั้นบังเอิญเจ้าหน้าที่ที่ รับราชการมานานในฝั่งของสสเขารู้ ก็เลยตะโกนบอก บุคคลในชั้นสามทั้งหมดให้วิ่งตามก็เป็นหลายร้อยชีวิต วิ่งตามออกไปแล้วพอลงมาข้างล่าง ก็เนื่องจากอาคารมันสูงมากมันกว้างมาก เราก็ไม่รู้ว่าที่จะออกไปจุดรวมพลนั้นนะประตูมันอยู่ตรงไหนกันแน่ที่ใกล้ที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ โชคดีที่เขามีความชำนาญนะครับเขาก็เลยพาไปยังจุดรวมพลในระยะเวลาอันสั้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สร้างความหวั่นไหว ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะความปลอดภัยของอาคารหรือสิ่งก่อสร้าง ที่ตนจะต้องกลับไปทำงาน หรือไปพำนักในที่บ้าน ท่านประธานวุฒิสภาท่านมงคลสุรสัจจะ ได้โทรศัพท์มาหารือกับผม ในฐานะที่กับผมเป็นสมาชิกวุฒิสภา และเป็นวิศวกรโยธาด้วย โดยหารือ ก็คือว่าจะทำยังไง ในวันที่ สามสิบเอ็ด คือวันจันทร์เนี่ยนะครับ พวกเราต้องเข้ามาประชุมข้าราชการต้องมาปฏิบัติงาน ความปลอดภัยของอาคารเนี่ย จะสามารถ ให้ความมั่นใจกับเพื่อนสมาชิก และข้าราชการได้หรือไม่อย่างไร ก็ผมเรียน ท่านว่า ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติ สองส่วนคือตามข้อกฎหมาย และ ต้องการผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องซึ่งมีอำนาจตามกฎหมาย ก็ผมเองในเช้าวันเสาร์นั้น ท่านประธานมงคลสุรสัจจะ ได้เชิญประชุมในช่วงเช้านั่นเองครับ โดยให้กับผมประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็คือ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท ซึ่งทางนั้นเองนะครับหน่วยงานก็ได้กรุณาส่งท่านอาจารย์ปณิธิพรหมสาขาณสกลนครซึ่งเป็นวุฒิวิศวกรที่มีความรู้และประสบการณ์ในการตรวจสอบอาคารและเป็นผู้ที่ทางวสท ได้มอบหมายให้เป็นผู้ตรวจสอบอาคาร อันจะเกิดจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวอันนี้ในส่วนของกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆอยู่ในขณะนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งกับผมได้ประสานไปยังกรมโยธาธิการ และผังเมือง ซึ่งทางกรมโยธาธิการและผังเมือง ก็ได้กรุณาส่งวิศวกรมาช่วยตรวจสอบ จำนวนห้าท่าน และหนึ่งในนั้นเป็นโชคดีครับ หนึ่งในห้านั้นน่ะเขาเป็นวิศวกรที่เคยคุมงานในอาคารรัฐสภาแห่งนี้ก็ได้เรียนผมว่า จริงๆอาคารรัฐสภาแห่งนี้มีการก่อสร้างที่ ในระบบโครงสร้างนั้นมั่นคง มีการ เจาะเข็ม แล้วเข็มนั้นเนี่ย มีความลึกถึง หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า เมตรจำนวนหลายร้อยนะครับซึ่งตรงนี้นี่เองครับ ทั้งสองหน่วยงาน ก็ได้กรุณา เข้ามาช่วยในการที่จะตรวจสอบทั้งๆที่เราแจ้งไปกระชั้นชิดมากผมจำได้ว่าแจ้งไปในวันเสาร์ เก้าโมงเช้าและสองหน่วยงานนี้ก็มาภายในหนึ่งชั่วโมง ซึ่งก็ผมต้องขอขอบพระคุณทั้งสองหน่วยงานเป็นอย่างยิ่งเพราะทราบข่าวมาภายหลังว่าเขากำลังประชุม อยู่กับท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะทำวางแผนทำการตรวจสอบอาคารเหล่านี้เนี่ยนะครับอยู่ในขณะที่กับผมโทรและสับไปหาพวกบุคคลเหล่านี้นะครับ ท่านประธานมงคลสุรสัจจะได้ประชุมทีมงานทั้งหมด รวมทั้งข้าราชการของวุฒิสภา นำโดยท่านเลขาธิการนะครับท่านรองเลขาธิการวุฒิสภา ตลอดจนข้าราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่ และฝ่ายรักษาความปลอดภัย รวมทั้งวิศวกรทั้งสองหน่วยงานที่เข้ามาร่วมด้วย ก็ประชุมวางแผนกันนะครับ จากการประชุมในช่วงเช้านั่นเอง ก็ได้แบ่งทีมงานออกเป็นสองทีมเพราะอาคารใหญ่มาก ในทีมแรกนั้นเนี่ยนะครับจะตรวจตั้งแต่ชั้นสามไปจนถึงชั้นสูงสุด ซึ่งท่านประธานมงคลท่านได้กรุณานำทีมวิศวกรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเอง ในส่วนทีมที่สองนั้นกับผมได้นำทีม วิศวกรจากวสทและกรมโยธาธิการและผังเมืองบางบางท่านพร้อมทั้งข้าราชการอีกจำนวนมาก โดยเริ่มต้นตรวจตั้งแต่ชั้น บี สอง ไปถึงชั้นสอง ของอาคารวุฒิสภาก็คือห้องนี้แหละครับ ทั้งโรงอาหารทั้งในส่วนต่างๆ ทีนี้ในส่วนของการตรวจสอบนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่จะตรวจสอบเราได้ประชุมกับ วิศวกรทั้งหมด ที่เข้ามาตรวจสอบในทีมที่ผมรับผิดชอบ ก็ตรวจสอบแบบหน้ากระดานเพราะพื้นที่ใหญ่มาก ตรวจทุกเสาทุกคาน ทุกพื้นทุกผนัง เพื่อที่จะดูว่ามีรอยแยกรอยแตกอะไรหรือไม่ถ้ามี ก็ให้ส่งสัญญาณ เรียกวิศวกรที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตอธิบายสั้นๆนิดหนึ่งว่า ในโครงสร้างของอาคารเนี่ยนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ สองสาม ส่วน ส่วนแรกก็คือเสา ส่วนที่สองคือคาน ส่วนที่สามก็คือ เอ่อเสาเข็ม และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือโครงสร้างกล่องลิฟต์ ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าส่วนนี้มีปัญหาก็มีข้อบ่งชี้ที่จะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างได้ ในส่วนของชั้น บี สอง ไปถึงชั้นสูงสุด หลังจากการตรวจแล้วก็ยังไม่พบรอยร้าวที่วิกฤต รอยร้าวที่พบส่วนใหญ่ จะเกิดขึ้นในช่วง ผิวผิวปูนฉาบนะครับ โดยวิศวกรทั้งสองหน่วยงานได้ยืนยันตรงกันว่ารอยร้าวที่พบ ไม่ร้าวถึงโครงสร้าง แน่นอน และย้ำว่าที่จุดไหนที่น่ากังวลและโครงสร้างของอาคารไม่ได้รับความเสียหาย และได้เดินตรวจสอบในทุกพื้นที่เกือบทุกเสาทุกคานตลอดจนจุดที่คาดว่าวิกฤตก็ดูค่อนข้างละเอียด ในส่วนของลิฟต์ก็เช่นเดียวกันครับ ช่วง ไอ้กล่องลิฟต์เนี่ยนะครับก็ไม่มีรอยร้าวที่กระทบไปถึงโครงสร้างแต่อย่างใด อีกส่วนหนึ่งที่ จะต้องทำการตรวจสอบก็คือช่วงสะพานเชื่อม ระหว่างสองอาคาร เมื่อแผ่นดินไหวมีการโยกคลอนของตัวอาคารนี้สะพานเชื่อมก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะต้องตรวจสอบ ซึ่งผลการตรวจสอบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่พบข้อบ่งชี้ถึงรอยต่อรอยเชื่อมที่มีปัญหาต่อสะพานเชื่อมอาคารแต่อย่างใดเช่นเดียวกันครับ ก็มีข้อเสียหายบ้างเล็กน้อยที่เกิดขึ้น จากการจากปูนฉาบเนี่ยนะครับประมาณไม่ถึงหนึ่งตารางเมตรนะครับที่ร่วงหล่นลงมาปูนฉาบเนี่ยนะครับบริเวณที่จอดมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ชั้น บี หนึ่ง ซึ่งวิศวกรเองก็ได้ สั่งให้มีการกั้นบริเวณพื้นที่เหล่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อบุคคลที่จะสัญจรไปมาและห้ามสัญจรในช่วงนั้นนะครับ จากการสำรวจและตรวจสอบอาคารแห่งนี้ ในเบื้องต้นโดยวิศวกรที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของทั้งสองหน่วยก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นตรงกันว่าโครงสร้างของอาคารยังปลอดภัยต่อการใช้งานครับ ในส่วนของอาคารฝั่งสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้ทราบว่าท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเขาก็มีทีม วิศวกรได้เข้ามาทำการตรวจสอบนะครับซึ่งก็ทราบข่าวเบื้องต้นว่าผลการตรวจสอบ ถึงโครงสร้างของอาคารรัฐสภาทั้งหมดเลยหมายถึงทั้งสสและสว ปลอดภัย และสามารถใช้งานได้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ โดยที่ปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีเครื่องมือหรือวิธีที่จะพยากรณ์ว่าเกิดแผ่นดินไหวเมื่อใด สิ่งที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำได้ในปัจจุบัน ก็คือเมื่อเกิดแผ่นดินไหว แล้วเครื่องมือจึงจะไปจับสัญญาณได้ว่าเกิดแผ่นดินไหวขนาดเท่าใดและที่ไหน มีอยู่หลายครั้งมากครับการเกิดแผ่นดินไหวครั้งที่สองรุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่ง เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ครั้งที่สองมีความรุนแรง มากกว่าครั้งที่หนึ่งนั้นได้เกิดในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะบริเวณแนวรอยเลื่อน และเขตมุดตัวของ แผ่นเปลือกโลกผมจะขอยกตัวอย่างสักสามที่ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีแผ่นดินไหว ที่โทโฮกุประเทศญี่ปุ่น ขนาด เจ็ดจุดสาม ซึ่งตอนนั้นเกิดก่อนเดือนมีนาของปีนั้น แต่พอถึงเดือนมีนาในปีเดียวกันนั้นเกิดขนาด เก้าจุดหนึ่ง ลิตร ซึ่งสูงกว่าครั้งแรก ในส่วนที่สองที่ ได้บันทึกสถิติไว้ก็คือประเทศอินโดนีเซียเมืองลอมบอก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกิดครั้งแรกในปีนั้นเดือนกรกฎาคมนะครับ หกจุดสี่ แล้วพอเดือนสิงหาห่างกันแค่เดือนเดียว เกิดขึ้นอีก หกจุด เก้า ครั้งสุดท้ายที่มีระบบ บันทึกไว้ที่ครั้งที่สองมากกว่าครั้งที่หนึ่งนี่ก็คือ ไม่นานมานี้ครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เฮติ เกิดครั้งแรก หกจุดเก้า ครั้งที่สอง เจ็ดจุดสอง ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงมาก และเมื่อวานนี้เองเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเศษ หน่วยงาน ยู เอส Geological Survey ซึ่งเป็นหน่วยงานของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็ได้รายงานว่าเกิดแผ่นดินไหว ลึกเข้าไป สิบ กิโลเมตร ขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง ที่ทะเลแปซิฟิกตอนใต้ใกล้กับประเทศตองกา นับเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ในเวลาไม่กี่วัน จากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมา และผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานนี้ ได้รายงานว่า after shock ที่เกิดขึ้นในแผ่นดิน ไหวที่ประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับ มันอาจจะยังคงอยู่ไปอีกเป็นเวลา สองถึงสาม เดือน หรืออาจจะยาวกว่านั้น ด้วยความรอบคอบและความปลอดภัยของท่านสมาชิก และท่านข้าราชการของวุฒิสภา ในตอนเช้า ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้นะครับ ท่านประธานวุฒิสภาก็ได้ดำริ ว่าน่าจะต้องมีการซักซ้อม แผนเผชิญเหตุ ก็ได้เรียกประชุมเพื่อซักซ้อมเนี่ยนะครับ เพราะถ้าหากมี after shock หรือแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกเนี่ย จะต้องอพยพสมาชิกวุฒิสภาและข้าราชการออกจากวุฒิสภาอย่างไร กับผมและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาบางท่าน อาทิเช่นท่านสวชิปจิตนิยม ท่านสวชนรงค์พรรุ่งโรจน์ก็ได้เข้าร่วมแผนเผชิญเหตุนี้ด้วยเมื่อวานนี้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ตรงหน้าของทุกท่านนั้นล้วนมีประโยชน์กรณีเกิดเหตุ ด้วยหมวกนิรภัยเนี่ยนะครับจะช่วยป้องกันวัตถุต่างๆที่จะหล่นลงมา กระทบศีรษะ ของท่าน ถ้าท่านประธานและท่านสมาชิกลองเงยขึ้นไปบนเพดานโค้งเนี่ยนะครับจะเห็นแผ่นสีฟ้าจำนวนมากอยู่ ข้างบน ด้านโค้งเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดแผ่นดินไหวแผ่นเหล่านี้มีโอกาสตกลงมาโดนศีรษะของท่าน แม้จะเป็นแผ่นที่ไม่ใหญ่มากนักแต่ด้วยความสูงและความเร็ว จะทำให้ท่านบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตได้ ด้วยส่วนเสื้อสะท้อนแสงนั้นเนี่ยนะครับ จะช่วยให้มองเห็นได้ได้ง่าย โดยเฉพาะ ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆเนี่ยไฟจะดับ ในอนาคตเนี่ยคงจะต้องมีเชือกหรือเส้นสะท้อนแสง เพื่อที่จะนำทางจากห้องประชุมนี้ไปยังไปยังทางหนีไฟนะครับ นอกจากนั้นได้เตรียมไฟฉายและ นกหวีดนะครับซึ่งอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะมีประโยชน์ต่อท่านสมาชิกเป็นอย่างยิ่ง เมื่อวานนี้ก็ได้ซ้อม แผนเผชิญเหตุ เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้ว ซึ่งซ้อมเนี่ยซ้อมเสมือนจริงนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดเหตุท่านจะ ออกออกลุกไปตรงไหนวิ่งไปที่บันไดหนีไฟที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนบ้าง ผมเองและเพื่อนสมาชิกคงได้ตระหนักแล้วว่าถ้ากับผมไม่มาซ้อมเมื่อวานเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆครับว่า ไอ้ทางหนีไฟจากห้องนี้ไปสู่ที่ข้างนอกเนี่ยนะครับอันไหนใกล้สุดอันไหนปลอดภัยสุด ซึ่งก็เพิ่งรู้เมื่อวานเนี่ยแหละครับและพอลงถึงชั้นล่าง ทางที่จะออกไปจุดรวมพลเพราะพื้นที่กว้างขวางมาก เพราะฉะนั้นการซ้อมจึงเป็นสิ่งจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมได้เรียนทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าถ้าเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆเนี่ย ช่วยกรุณาส่งไลน์ เป็นโดยด่วนและทันทีไปยังกลุ่มไลน์เพื่อนสมาชิกซึ่งข้าราชการเป็นคนดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับ และในการนี้ท่านประธานวุฒิสภานะครับได้มีคำสั่ง วุฒิสภาที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกแปด เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารเหตุการณ์พิเศษแผ่นดินไหวของวุฒิสภาขึ้น ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับต่อสถานการณ์และป้องกันผลกระทบอันเกิดจากแผ่นดินไหว ซึ่งจะมีท่านเลขาธิการวุฒิสภาเป็นประธานและเลขาธิการวุฒิสภา ในส่วนที่กำกับดูแลสำนักบริหารกลางเป็นรองประธานครับ ในวันอาทิตย์ที่สามสิบคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ การซักซ้อมนั้นเป็นไปด้วยดี นอกจาก การซักซ้อมแล้วท่านประธานยังได้กรุณาประสานกับหน่วยตำรวจน้ำมาร่วมซักซ้อมด้วยในกรณีเกิดเหตุที่มีคนบาดเจ็บ ก็สามารถที่จะส่งโดยเรือ ไปยังโรงพยาบาลวชิระ ภายในไม่เกินห้านาที และภายส่งไปที่โรงพยาบาลศิริราชภายในสิบนาทีเศษๆซึ่งหลังจากการ อภิปรายของผมวันนี้เนี่ยครับ จะมีคลิปสั้นๆประมาณสองนาที จะได้เห็นการซ้อมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับและท่านสมาชิกทุกท่านครับ วุฒิสภาแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ทำงานของทุกๆท่าน ซึ่งก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของท่าน หากท่านพบสิ่งปกติผิดปกติเนี่ยนะครับเป็นต้นว่ารอยร้าว หรือผนังปูนแตกร่วงหล่นลงมาขอได้โปรดกรุณาแจ้งท่านเลขาธิการหรือรองเลขาธิการได้เลยนะครับ เพราะหลังจากนี้คงจากอีกระยะหนึ่งเนี่ยเราต้อง เอ่อ ใส่ใจดูกับสิ่งต่างๆเหล่านี้รอยแยกมันแยกมากขึ้นหรือไม่อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยสรุปแล้วครับ การตรวจสอบเบื้องต้นโดยวิศวกร ทั้งสองหน่วยงานนั้น ท่าน มีความเห็นและข้อสรุปตรงกันว่าโดยอาคารแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นอาคารที่ ปลอดภัย แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นไม่กระทบต่อโครงสร้างแต่อย่างใด ผมกราบเรียนท่านประธาน และท่านสมาชิก นะครับว่าถึงแม้เราจะตรวจสอบเบื้องต้นแต่การดำเนินการทั้งหมด เป็นไปอย่างจริงจัง เป็นไปตามระเบียบเป็นไปตามข้อกฎหมาย ของการตรวจสอบอาคารที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ทุกประการ ในวันที่ตรวจสอบนั้น ภาพ ความเห็น ข้อสรุปต่างๆได้ส่งผ่านไปยังกรมโยธาธิการเพื่อเป็นข้อมูลผ่าน Google Form เป็นเรียลไทม์เลยครับเพราะฉะนั้น ข้อสรุปตามกฎหมายตามระเบียบแล้ว อาคารรัฐสภาแห่งนี้ปลอดภัย กับผมในฐานะที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา และวิศวกรโยธาถึงแม้ผมมีใบ ประกอบวิชาชีพควบคุม แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นหน้าที่โดยตรงของผมตามกฎหมายเพราะฉะนั้นข้อสรุปข้อคิดเห็นต่างๆเป็นไปจากวิศวกรจากทั้งสองหน่วยงานนั้น ในโอกาสสุดท้ายนี้นะครับผม ขอกราบขอบพระคุณหน่วยงานทั้งสอง และวิศวกรที่ตรวจสอบทุกท่านนะครับและขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการ ท่านรองเลขาธิการผอ.สำนักตลอดจนข้าราชการเจ้าหน้าที่ของวุฒิสภาทุกๆท่าน ที่ได้สละเวลาในวันหยุดของท่านทั้งหลาย มาร่วมกันทำงานทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และขอส่งกำลังใจนะครับไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวิศวกรทุกๆท่าน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบอาคาร ที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ด้วยความเสียสละ เพื่อให้สถานการณ์ต่างๆคืนสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุด กราบขอบคุณครับ
ครับขณะนี้ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบครับผมขอปิดการประชุมครับเตรียมอพยพตามแผนขอเชิญท่านผู้บัญชาการเหตุการณ์ดำเนินการต่อครับ
ครับท่านสมาชิกครับขอให้ทุกท่านนะครับสวมหมวกนิรภัยสวมเสื้อสะท้อนแสงดูธงสีตามที่นั่งของทุกท่านนะครับเดินออกด้วยความสงบตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับ ขอให้ทุกท่านสวมหมวกใส่เสื้อสะท้อนแสงและเดินตามที่เจ้าหน้าที่ นะครับตามช่องทางของแต่ละท่านนะครับ
ขอให้ทุกท่านอพยพออกจากพื้นที่โดยทันที และปฏิบัติตามแนวทางการอพยพฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด ขอย้ำอีกครั้ง ขอย้ำอีกครั้ง โปรดอพยพออกจากพื้นที่โดยทันที หลีกเลี่ยงการใช้ลิฟต์และมุ่งหน้าไปยังจุดรวมพลที่ปลอดภัย
สมาชิกวุฒิสภา สองร้อย ท่านลุกค่ะ